สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและตรงนี้เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยมาจาก UEFA Nations League 2คู่กับอีก1คู่จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเพลย์ออฟนะครับโดยคู่แรกไปดูที่ Nations League กันก่อนในลีก B กลุ่ม3นะครับในเวลา5ทุ่มตรงครับไปดูฟินแลนด์ครับทีมอันดับ3ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมอนเตเนโกรทีมจ่าฝูงนะครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับฟินแลนด์ชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางบอสเนียมา1-1ครับส่วนทางมอนเตเนโกรชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะโรมาเนียมาสวยงาม2-0นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้ฟินแลนด์เกมรับจะมีทางโรเบิร์ตอีวานอฟครับตรงกลางรัสมุสชูเลอร์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางติโมปุกกี้ครับส่วนทางมอนเตเนโกรข้างหลังมาโกเวโอวิชนะครับตรงกลางมิลอสเลียโควิชโดยหน้าเป้าจะเป็นทางสเตฟานมูโกซ่าครับเขาต้องบอกว่าฟินแลนด์มาตรฐานไม่ได้ดีกว่าทางมอนเตเนโกรสักเท่าไหร่นะครับเกมในบ้านก็ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นแย่นะครับชนะเกมเดียวจาก11เกมหลังสุดต้องมาเจอกับมอนเตเนโกรที่กำลังฟอร์มดีครับชนะมา2เกมติดๆแต่เป็นการชนะในการเล่นเป็นเกมเหย้าทั้ง2เกมนะครับพวกเขาดูไปตามสถิติแล้วเนี่ยเป็นทีมที่อุ่นเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกมเป็นทางการเนี่ยก็เหนียวแน่นแพ้ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วไม่ต่างเท่าไหร่ครับน่าจะต่อสู้กันสนุกสูสีครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน2-2กินกันไม่ลงครับคู่ที่2เราไปที่คัดโลกบอลโลกนะครับคัดเลือกบอลโลกเพลย์ออฟในโซนเอเชียต้องการทีมสุดท้ายนะครับเวลา 1:00 นะครับไปดู UAE ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางออสเตรเลียครับเดี๋ยวคนนี้เจอมาเกมล่าสุดเป็น UAE เอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ UAE ชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางแกมเบียมา1-1ในเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนทางออสเตรเลียชนะ2เสมอ1แพ้2ครับอุ่นเครื่องล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะจอร์แดนมา2-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ UAE แนวรับจะมีทางคาลิฟาอัลฮามาดีครับตรงกลางโอมาอับดุลรามาโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาลีมับคุดนะครับตัวเก่งของเขาครับส่วนทางออสเตรเลียข้างหลังมีไคโรสครับตรงกลางอารอนมอยส์และหน้าเป้าจะเป็นทางเจมี่แม็กคลาเรนครับก็ต้องบอกว่า UAE ตอนนี้วันนี้ต้องบอกว่าเรียกนักเตะชุดที่ดีที่สุดมาเลยนะครับหวังมาถึงขนาดนี้แล้วนะฮะแล้วก็ช่วงหลังแล้วดูทีมพวกเขายกระดับขึ้นมาได้ดีนะครับส่วนทางออสเตรเลียเนี่ยฟอร์มปัจจุบันต้องยอมรับว่า drop ลงไปเยอะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับโดยนักเตะก็เป็นหน้าใหม่ๆซะเยอะ มองว่าวันนี้ UAE เล่นในบ้านด้วยมาขนาดนี้แล้วด้วยนะครับสู้ตายแน่นอนนะครับคู่นี้ผมมองว่า UAE มีดีจะผ่านออสเตรเลียได้เลยครับผมมองว่าเจ้าบ้าน UAE จะเอาชนะออสเตรเลีย2-1ครับคู่สุดท้ายแล้วกลับมาที่ UEFA Nations League กันในลีก A กลุ่ม 3 ในเวลา 1:45 เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับไปดู อินซีเหล็กครับเยอรมันครับทีมรองจ่าฝูงครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอังกฤษทีมอันดับบ๊วยนะครับอันดับ 4 ครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอังกฤษเอาชนะ2-0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเยอรมันไม่มีแพ้เลยนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับเกมล่าสุดบุกไปเสมออิตาลีได้1-1ครับส่วนทางอังกฤษชนะ 4 แพ้ 1 ครับมาช็อกโลกแพ้เกมล่าสุดนะฮะแพ้ฮังการี1-0เฉยเลยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเยอรมันวันนี้ข้างหลังจะมีนิคลาสชูเล่ครับตรงกลางอิคายกูโดกันโดยหน้าเป้าจะเป็นทางไคฮาวเวสนะครับวันนี้น่าจะได้โอกาสก่อนทีโมแวร์เนอร์นะครับส่วนทางอังกฤษข้างหลังจอห์นสโตนครับตรงกลางดีแคนไรส์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางแฮร์รี่เคนครับ ก็ต้องบอกว่าเยอรมันเกมแรกเจ้ามาแบบฝืดๆนะครับวันนี้น่าจะมีการปรับทีมสัก 2-3 ตำแหน่งครับ พวกเขาต้องยอมรับว่าเยอรมันเป็นทีมที่เวลาเล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับต้องมาเจออังกฤษที่แม้ว่าเกมล่าสุดจะดูดีครับเอาชนะเยอรมันมาได้ 2-0 แต่ว่าเกมแรกเนี่ยเกมที่บอกว่าสะดุดแพ้ฮังการีเนี่ยต้องบอกว่าเหลือเชื่อเลยนะครับต้องบอกว่าแกเรธ เซาเกตนะเหมือนจะหมุนนักเตะเยอะจนเกินไปตนออกไปทางมึนๆงงๆครับนักเตะเวลาเล่นในสนามเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ครับอังกฤษยังไม่ลงตัวครับเซาเกตลองนู่นลองนี่นะครับเยอรมันน่าจะสู้ถวายหัวครับมั่นใจในอินซีเล็กเวลาเล่นในบ้านครับผมมองว่าผ่านได้ครับเยอรมันดีพอจะเอาชนะอังกฤษได้2-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับฟินแลนด์ครับกับทางมอนเตเนโกรจะจบที่ผลเสมอกัน2-2ครับคู่ที่2คัดบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยเพลย์ออฟทีมสุดท้าย UAE ครับจะปราบออสเตรเลีย2-1และคู่สุดท้ายครับเนชั่นส์ลีกในลีก A กลุ่ม 3 ครับเยอรมันจะเปิดบ้านเอาชนะอังกฤษได้2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ